ปรับพื้นที่ ดาวอังคารให้ราบเรียบนะครับ ราบเรียบยังไงนี้ ฝั่งนี้เราทำแล้ว ก็เดี๋ยวเพื่อความสะดวกในการใช้งานใช้พื้นที่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีสร้าง ห้างสร้างเถียงอยู่ท้ายสระฉะนั้นต้องเอารถเข้ามา ก็จะได้ง่ายด้วยเป็นทางที่เรียบ แล้วเวลาปลูกพืชปลูกต้นไม้ก็ไม่ต้องเจอ พื้นที่มัน ขรุขระผิวดาวอังคารแบบนี้ ใช้แรงงานเด็ก สตรีและเยาวชน ตรงนั้นพี่บุญย้ายตัดหญ้า เดี๋ยวรถก็จะแล่นจาก หัวสระจากถนนหลักเข้ามา ก็อ้อมสระมาได้เลย หลังจากที่เราปรับดาวอังคารให้เป็นชายหาด โอเค วันนี้วันที่ 9 กรกฎาคม 2566 ช่วงเย็นนะครับ